สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบีนะคะ คุณครูบีจะพาเด็กๆ ไปอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วก็เขียนแปลเป็นภาษาไทยกันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปหยิบหนังสืออ่านภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมกับดินสอและก็ไม้บรรทัดนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษเปิดหน้า 21 เลยค่ะ เปิดเจอหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้วเรามาดูภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกเป็นภาพ หมวกค่ะ หมวกนะ มาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านตามคุณครูเลยนะคะ H A T hat แปลว่า หมวกค่ะ เขียนคำว่าหมวกภาษาไทยลงไปใต้คำศัพท์นะคะ สะกดด้วยนะคะ หอมออัวกอหมวก หอ มอ อัว กอ หมวกนะคะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรนะคุณครูภาพอะไรคะ ภาพเสือนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำว่าเสือนะคะ สะกดตามนะคะ M A T mat เสือ เสือคำว่าเสือภาษาไทย สอเอือเสือไม่เอกเสือนะคะ นะ สอ สะกดตามเลยนะคะ สอเอือ เสือ ไม้เอก เสือนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพอะไรนะ เคยอ่านไปแล้วใช่ไหมคำนี้ กระป๋อง คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ C A N can กระป๋อง เขียนภาษาไทยลงไปเลยค่ะ กระป๋อง ก รอ อะ กระ ปอ อ งอ ปอง ไม่จัตวา ป๋อง กระป๋องนะคะเรามาอ่านอีกรอบนึงนะคะ เริ่มจากคำแรกนะคะ H A T hat หมวก หอมออัวกอหมวก M A T mat เสื่อ สอเอือเสือ ไม้เอก เสื่อ คำสุดท้ายค่ะ C A N can กระป๋อง กรอะกะ ปองอปองไม่จัตวา ป๋อง กระป๋อง เขียนคำศัพท์เขียนคำแปลภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ มาดูข้างล่างกันเลยค่ะ เปิดเลื่อนลงไปรอคุณครูเลยนะคะ มาดูต่อไปเลยค่ะ อ่านจบเหมือนเดิมนะคะ โยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือ ค่ะ โยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือนะคะ มาดูคำศัพท์คำแรกค่ะ อ่านพร้อมกันเลยนะ C A N can แปลว่าอะไรคะ หาภาพสิคะ can แปลว่าอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ can แปลว่ากระป๋องนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ ลากเส้นโยงไปหากระป๋องเลยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอเหมือนเดิมนะคะ ลากจาก คำศัพท์ไปหาภาพกระป๋องนะคะ มาดูคำต่อไปเลยคำต่อไปนะคะ M A T mat แปลว่าอะไรนะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แปลว่า เสื่อนั่นเองค่ะ เสื่อโยงเส้นไปเลย เสื่อนะคะ ลากไปเลย นี่ เสื่อคำสุดท้ายค่ะ H A T hat แปลว่า หมวกค่ะ ยอดเยี่ยมเลย เก่งมากๆเลย เด็กๆจำคำศัพท์ได้แล้ว เด็กๆก็โยงเส้นไปเลยนะคะ นี่โยงไปแล้วค่ะ โยงเส้นไปแล้ว เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองมาอ่านอีกรอบนึงนะ อ่านอีกรอบนึงนะคะ อ่านคำแรกนี่นะคะ C A can กระป๋อง M A T mat เสื่อ H A T hat หมวก ยอดเยี่ยมเลยค่ะ โยงเส้นเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ภาพจะได้สวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะว่าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ไปเขียนคำศัพท์และแปลภาษาไทยในสมุดกราฟกันต่อเลยค่ะ มาเขียนสมุดกราฟสีเขียวกันเลยค่ะทำต่อจากครั้งที่ผ่านมานะคะ ครั้งที่แล้วนะ มาเริ่มคำศัพท์คำแรกเลยนะคะคำศัพท์คำแรกคือ hat หมวกนะคะ นะเขียนแล้วก็สะกดไปด้วยนะคะเด็กๆนะเขียนเลยค่ะ H ลากลงมานะ H ครูขอซ้ำอีกรอบนึงจะได้มองเห็นนะคะ H A T hat เท่ากับตรงนี้นะคะ หมวก นับไป1 2 3หอ มอ อัว กอ หมวกนะคะคำที่สองค่ะ mat เสื่อ M A T mat เท่ากับให้ตรงกับข้างบนนะคะ เสือ สอเอือเสือไม่เอกเสือนะคะ สอเอือ เสือ ไม้เอกเสือค่ะ ต่อไปค่ะแคนกระป๋อง C A N can แปลว่า กระป๋อง ก รออะกระ ปอ งอ ปอง ไม้จัตวา ป๋องนะคะ ลองมาอ่านอีกรอบนะคะคำแรกนะคะ H A T hat แปลว่า หมวก หอ มอ อัว กอ หมวก คำที่สองค่ะ M A T mat แปลว่า เสื่อ สอ เอือ เสือ ไม้เอก เสื่อ คำสุดท้ายค่ะคำที่สาม C A N can แปลว่า กระป๋อง กรออะกะ ปอ งอ ปอง ไม่จัดตะวา ป๋อง กระป๋อง เขียนคำศัพท์แล้วก็แปลภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ปิดนะคะ เขียนเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยนะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย